ถ้าพูดถึงคำนามนะคะ ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนคำนามนะคะก็คือคำที่ หมายถึงคนสัตว์สิ่งของนะคะ แล้วก็ สิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงคำนามนะคะ ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนคำนามนะคะก็คือคำที่หมายถึงคนสัตว์สิ่งของนะคะ แล้วก็สิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตด้วยนะคะ ที่เป็นทั้งรูปธรรมแล้วก็เป็นนามธรรม อันนี้เรียกว่าคำนามนะคะ มันจะอยู่ในประโยคเนาะ เวลาเราไปใส่ในรูปประโยคถูกไหมคะ ใช่ค่ะ อยู่ในรูปประโยค แล้วคำนามนะคะ มันแบ่งนะคะ แบ่งเป็น 5 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกนะคะ ก็จะเรียกว่าสามัญนามนะคะ หรือว่าเรียกชื่อให้มันง่ายๆนะคะ ก็คือคำนามสามัญ ถ้าเอาง่ายกว่านั้นอีกก็คือคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่นคำว่าคน สัตว์ ต้นไม้ โรงเรียน วัด หนังสือ ก็จะแบบไม่เฉพาะนะคะ ก็คือเวลาเราแบบว่าถามเป็นคนถามว่าไปไหน เราก็จะตอบว่า ไปวัด สมมติเราไปวัดใช่ไหมเราก็ตอบไปวัด ก็คือรู้แหละว่าไปวัด คือไม่ได้แบบเจาะจงว่าอ๋อต้องไปวัดนั้นวัดนี้วัดโน้นหรือว่าไปสถานที่นั้นไปสถานที่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติบอกถามไปเที่ยวที่ไหนมาไปทะเล ทะเลก็ทะเลไงทะเล แต่ว่าทะเลเนี่ยมันมีเยอะมากใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจง อันนี้เรียกว่าคำนามสามัญนะคะ หรือว่าสามัญนามนั่นเอง มันก็จะมีสามัญนามย่อยนะคะ ก็คือจะเฉพาะลงไปอีกนิดนึงนะคะ ของสิ่งต่างๆนะคะ เช่นคนก็จะเป็นคนไทย หรือว่า ก็จะเป็นรถก็จะเป็นรถยนต์ แต่ไม่ได้บอกยี่ห้อถูกไหมคะ มาต่อกันที่คำชนิดที่2นะคะ ชนิดที่2นั่นคือคำนามวิสามัญ คำนามวิสามัญเนี่ยก็คือคำนามที่เฉพาะเจาะจงลงไป อย่างตะกี้ที่บอกว่ารถยนต์ใช่ไหม รถยนต์เป็น สามัญนามใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราจะเฉพาะเจาะจงลงไปอีกก็เช่น รถยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น Civic อย่างเงี้ย ก็จะเฉพาะมากๆ อันนี้เรียกว่าวิสามัญนาม ถ้ามีคำว่าวิอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือ เฉพาะเจาะจงนั่นเอง เอาง่ายๆ ก็คือเฉพาะเจาะจงก็คือบอกไปเลย วัดก็คือวัดโพ วัดแจ้ง วัดมหาธาตุ หรือโรงเรียนก็โรงเรียนจุฬาภรณ์ โรงเรียนหันคาพิษ โรงเรียนชัยนาทพิษ หรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยก็เฉพาะไปเลยว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเฉพาะชื่อไปเลยอ่ะ มันเป็นชื่อเฉพาะด้วย อันนี้เรียกว่าเฉพาะเจาะชนิดที่3นะคะ ก็คือลักษณะนาม ลักษณะนามเนี่ยคือทำหน้าที่ประกอบนามอื่นนะคะ เพื่อบอกลักษณะขนาดแล้วก็รูปร่างนะคะ ปริมาณของ นามนั้นๆนะคะ เช่น จะมีคำว่ารูปองค์ ลูก ต่อท้ายนะคะ เช่น มีแก้วน้ำ3ใบ มีคน10คนอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าคำลักษณะนามนะ ต่อมาคือสมุหนามนะคะ สมุหนามเนี่ยก็จะบอกนะคะ แบบรวมๆแบบบอกแบบรวมๆเป็นหมู่นะคะ เช่นช้างหนึ่งโขง ฝูงผึ้ง หรือว่ากองทหารอะไรอย่างนี้นะคะ 5นะคะคืออาการนาม อาการนามคืออะไร อาการนามนะคะ คือคำที่ไม่มีรูปร่างขนาด จะมีใช้คำว่าการกับคำว่าความอยู่หน้าประโยค อยู่หน้าคำนามนั้นนะคะ เช่นคำว่า การกิน การนอน การสอบ ความคิด ความสวย ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ คำนามเนี่ยไม่ได้ยากเลยใช่ไหม แค่เรารู้นะคะ ก็สามารถบอกได้แล้วว่าคำนี้เป็นคำนาม ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในรูปประโยคนะ เวลาในอนาคตที่จะแต่งประโยคนะคะ แล้วไว้เรียนกันในเรื่องถัดไปค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับภาษาไทยและวรรณคดีไทยนะคะ พบกันได้ที่เพจครูยุ้ยสอนภาษาไทย จากเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย และช่อง YouTube นะคะ Pennapa Channel และพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ